ถึงแล้วตลาดเขียว พร้อมเสมอเธอบอกมา คอยช่วยซับน้ำตา ได้เพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝัน เอาอะไรพี่โอ้เต็มมือเลย <laughs> ของเต็มมือเลย
เป็นอย่างซื้อกับว่าเป็นอย่าง
มะระขี้นกขายไงจ๊ะ สิบบาทเงินอยู่ไหนล่ะบัตรนี้ โอ้ยเทใส่ลงไปเลยค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้เอง ลดโลกร้อนขอบคุณค่ะ มะเขือขายไงจ๊ะ เอาเทใส่เลยจ้ะ นี่ตังจ้ะ เทลงมาเลยจ้า จ้า ได้เลยค่ะ <laughs> ก็สิบบาทเองเนาะ ของพี่ขายยำอะไรเนี่ย
ลาบปลาดุกค่ะ
อ๋อ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
ขายยังไงจ๊ะพี่ ยี่สิบเทลงมาเลย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอายี่สิบบาทจ้ะ
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ไม่จ้ะ
หยิบไปได้ค่ะถุงด้านหน้า ขอบคุณค่ะ
นี่เนาะ
จ้า
จ้า อู้ว่าจะให้เทสักหน่อย <laughs> ถุงเท่าไหร่จ้า
อะไรสิบบาทจ้ะ
สิบบาท เอาสองถุงจ้ะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อนเด้อ นี่ค่ะ หยิบกระตังเลยจ้ะ ไม่เอาถุงจ้ะ เดี๋ยวใส่ในนี้เลยค่ะพี่
โอ้ยดีมาก
อ่า ลดโลกร้อนให้สมกับตลาดเขียวค่ะพี่ ค่ะไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดื่มเอาค่ะ เห็นไหม เชือกผูกรองเท้าก็สีเขียว มาตลาดเขียว <laughs> จ้าบเลย
สองสี่หกแปด สอง
โอ้ยกล้วยงามเนาะ มันหยังกล้วยหยังแม่
บ้านบาท
เจ๊เพิ่นจะกินให้บ่เนาะนี่
มะพร้าวก็มีนะคะ
กลัวเพิ่นบ่กินให้ไหม อยากซื้ออยู่เด้ กลัวเพิ่นไม่กินให้ อ๋อมันมันสุกแล้วเนาะ
มาที่ทั้งเลยตัวใหญ่ทั้งพ่อแม่ทั้งโฟมทีนี้
ถั่วขายยังไงจ๊ะ ถุงน้อยสิบบาทเนาะแม่เนาะหาตังค์กันเด้อ นี่อ่ะเอาสองถุงจ้า
อันนั้นยี่สิบห้า
อันนี้เหรอพี่ ยี่ห้าเหรอจ๊ะ
ยังแล้วเลย
กลัวกินไม่ทัน
ไม่ทันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็มี
กินเอาบักทุเรียนซื้อแล้วเดี๋ยวไปซื้อไม่ว่าว่ามันแข็งค่ะ
เออเต็มเหลี่ยมดีเนาะอันนี้เนาะ หวีน้อยจะเต็มเหลี่ยมดี
เอาตรงนิ่มๆจ้า
ป๊าดหวีน้อยคือมาเต็ม คือมาเต็มเหลี่ยมดีแท้หวีน้อย ขนาดมันหวีน้อยได้เนี่ย สวยไหม สวยป่ะ สวยแต่ว่าเต็มเหลี่ยมเนาะ เดี๋ยว เคลียร์ที่ก่อนเขาสั่งให้มาซื้อจ้าเดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อนเด้อจักหน่อยของมันจะแตก อันนี้ถือว่าแม่ค้าว่า แต่มันบ่เต็มเหลี่ยมเลยเนาะ เอานี่ล่ะ พอได้กินพรุ่งนี้ ยังไม่ได้จ่ายเงินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแล่นหนีซะก่อน
แม่ค้าเล่นตาม
คนอ้วนแล่นบ่ทันดอกเอ้านี่ค่ะ จะเอาเหลืองหลายก็กินบ่ทัน ขอบคุณค่ะ
จ้าใหญ่สุดเท่านี้แต่นี้ถุงยาวๆเหรอ
มันเอียงหันก็ปักเลย
กันค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละนี่แหละก็อะไรเนาะ ไข่เป็ด ก็ไม่ให้ซื้อแล้ว
ทอดปลากับเรือเลย
ฝรั่งกิโลนึงจ้า
จ้าบัวขายตะข้าว
บ่เลือก สิ่งที่เจ้าของร้านเลือกต้องดีที่สุด กดดันกดดัน <laughs> จ้าดูซิว่ามันได้หลายลูกบันไดเขาเขาฝั่งมาซื้อ
ก็ดันปุ่ม เอาเนื้อกรอบหรือเนื้อ
พอได้กินอยู่สามวัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
คือมันจะเลยเวลาเก็บหน่อยเนื้อมันก็จะกรอบอยู่แต่มันจะอยู่ได้ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหนูไม่ได้มาขาย แต่อันนี้มันเนื้อจะนุ่ม
ใช่ไหมจ๊ะ ก็พี่คนที่เขาฝากซื้อเขามาซื้อประจำโอ้พอดีแหละ พอดีพอดี นี่จ้ะ
จ้า
ค่ะ พอดีพอดีพอได้กิน เขาฝากมาซื้อ เขาซื้อประจำเขาว่ามีอยู่เจ้าเดียว
จ้าเดี๋ยวรอบรอบนี้มันเลยเวลาเก็บหน่อยมันเลยไม่สวย
อ่าเดี๋ยวจะบอกเขาให้จ้ะ
จ้าเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผู้ไม่ได้มาขายแล้วทีนี้มันก็เลยเลย
ขอบคุณค่ะ อืม บัดนี้จะกลับยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> กลับบ้านเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน โอ้ ของเต็มถุงค่อนข้างหนัก เออ ตั้งรถได้แล้ว